ค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะที่ผ่านเข้ามาพบมาเจอคลิปของพี่นุ้ยในวันนี้นะคะช่องจัสมินพยากรณ์นะคะวันนี้พี่นุ้ยได้มาทำเป็นดวงแรนดอมนะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะไม่สามารถเอาไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำในหัวข้อนะคะเขาคนนั้นที่แอบปลื้มคุณอยู่เขาเป็นใครนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คดูกันเลยนะคะ เขาเป็นใครเนาะไม่ว่าคุณจะมีแฟนหรือมีคนรักหรือคุณจะมีครอบครัวแล้วผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นก็ยังแอบปลื้มคุณอยู่เดี๋ยวเรามาเช็คกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะคะแต่ก่อนเลยนะเรามาดูพลังงานของเรากันก่อนเลยทำไมเขาถึงแอบปลื้มเราเราเป็นคนอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยเนาะมาดูตัวตนของคุณก่อนเลยมาดูพลังงานของคุณนะคะทำไมเขาถึงแอบปลื้มคุณ อ่ะขอใบเดียว โอ้โห นี่คือพลังงานของคุณนี่คือตัวตนของคุณนี่คือ energy ของคุณนะคะตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนที่เฮงเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ดวงดีนะคะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมักประสบความสำเร็จคุณเป็นคนฉลาดและคุณเป็นคนเก่งอ่ะใครๆอยู่ใกล้เขาก็บอกว่าคุณเนี่ยมีความสามารถนะคะเป็นคนที่ฉลาดใครๆก็อยากอยู่ใกล้คุณนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ทำอะไรแล้วมักประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองคนฉลาดนะคะนี่คือพลังงานของคุณนี่คือตัวตนของคุณคุณเป็นคนเก่ง Wheel of Fortune มักจะได้โชคบ่อยๆหรือมักจะประสบความสำเร็จอะไรแบบบ่อยๆนะคะเนาะนะคะเป็นคนที่เก่งนะคะเป็นคนที่เก่งนะนี่คือตัวตนของคุณนะคะได้ Wheel of Fortune ขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอ้ได้ไพ่ใบแรกขึ้นมาก็ดวงเฮงเลยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะใครแอบปลื้มคุณ แล้วเรามาเช็คดูว่าใบแรกเขาเป็นอย่างไรลักษณะท่าทางเขาขอพี่ไพ่บอกด้วยนะคะใครที่กำลังแอบปลื้มคุณคนที่เข้ามาดูอยู่นะตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะใครที่แอบปลื้มอยู่นะคะขอให้พี่ไพ่บอกด้วยนะคะหนึ่งไม้เท้า นะคะคือคนที่แอบปลื้มคุณเนี่ยนะ เป็นหนึ่งไม้เท้าต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถหรือเพื่อนร่วมงานคุณนั่นแหละ เป็นคนที่ขยันผิวอาจจะเป็นลักษณะเป็นคนที่เก่งอ่ะเป็นคนที่มีความฉลาดแล้วก็มีสติปัญญาที่ดีเป็นคนที่ริเริ่มหรือจับอะไรทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่เก่งเรียนเก่งนะคะถ้าอยู่ในสายการเรียนเขาก็เรียนเก่งไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เขามักแอบปลื้มคุณด้วยนะคนลักษณะนี้นะคะเนาะเป็นคนที่ฉลาดเรียนรู้ไวเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นขวนขวายเป็นคนที่ ตามยุคตามสมัยทันยุคทันสมัยนะคะเป็นคนสมัยใหม่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่ฉลาดถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนกับว่าเพื่อนร่วมงานคุณนั่นแหละแอบปลื้มคุณอยู่นะคะถ้าคุณเป็นผู้ชาย ผู้หญิงที่ในที่ร่วมงานน่ะที่คุณเก่งๆเขาก็แอบปลื้มคุณไม่ว่าคุณจะมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงเพื่อนร่วมงานคุณนั่นแหละนะคะเป็นผู้ชายที่แอบปลื้มคุณประมาณนี้นะคะแอบปลื้มคุณไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็แล้วแต่เขาก็ได้แอบคิดแอบปลื้มคุณเอาเก็บไว้ในใจนะคะไม่สามารถบอกออกมาเป็นคำพูดได้นะคะเนาะนะถ้าขึ้นไม้เท้าขึ้นมาก็ต้องเป็นเพื่อนร่วมงานร่วมการเรียนร่วมห้องเนี้ยนะคะเป็นเพื่อนเป็นเจ้านายเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นอะไรประมาณนี้นะคะในที่ทำงานลูกค้าคุณอะไรคุณก็ได้เนี่ยแอบปลื้มคุณอยู่นะแต่เขาได้แต่แอบปลื้มแอบชอบนะคะเขาไม่สนใจว่าคุณจะมีคู่หรือมีแฟนแล้วนะคะแต่เขาได้แค่แอบปลื้มแอบชอบเขาก็มีความสุขแล้วขอ อีกหนึ่งใบเห็นไหมเนี่ยนะคะเขาแอบชอบคุณเขาแอบปลื้มคุณเขาเป็นคนที่ได้แค่แอบปลื้มแอบชอบแต่เขาไม่สามารถบ่งบอกมาเป็นคำพูดได้นะคะเขาอาจจะเป็นเจ้านายเราก็ได้นะถ้าเจ้านายเราสมมุติว่าถ้าคุณเป็นถ้าลูกดวงที่เข้ามาดูเนี่ยนะคะคนที่เข้ามาดูเนี่ยเป็นผู้ชายเจ้านายคุณจะเป็นผู้หญิงนะคะที่ชอบคุณหรือคนที่เป็นผู้หญิงที่เป็นเพื่อนคุณอะไรประมาณนี้ในสายงานเดียวคุณเขาแอบปลื้มคุณชอบคุณอยู่หรือถ้าคุณเป็นลูกดวงเป็นผู้หญิงเข้ามาดูนะคะก็จะเป็นผู้ชายในที่ทำงานคุณนั่นแหละเป็นเจ้านายก็ได้เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้แหละแอบชอบคุณแอบปลื้มคุณเขาจะมีลักษณะที่เคร่งขรึมนะเขาไม่ค่อยพูดแต่เขามีความฉลาดมากนะคะเป็นผู้นำได้เป็นคนที่ออกหน้าแนวหน้าดุนะคะดุแต่ใจดีอะไรประมาณนี้เป็นคนที่ทันโลกทันสมัยเป็นคนที่มีความ เป็นความแกร่งความเก่งในตัวเองไม่ค่อยพูดอ่ะเป็นคนเข้มๆเป็นคนแข็งๆแต่ว่าการงานดีโดดเด่นนะคะเป็นหัวหน้าเจ้านายหรือเป็นผู้นำได้อะไรประมาณนี้ลักษณะท่าทางเขานะคะ ควีนดาบขึ้นมาจะเป็นลักษณะที่ผิวลักษณะไปทางค้ำนะคะเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะหน้าตาคมหน้าตาดีอะไรประมาณนี้นะเขาแอบปลื้มคุณอยู่นะ คะขออีกนะคะใครอยากบอกอะไร นะคะ ดูแล้วเนาะเขามีเกณฑ์ที่แบบว่าเขาบอกว่าเขาได้แอบปลื้มแอบน้อยใจ นะคะบางคู่บางคนที่เขาปลื้มมาอยู่อ่ะอาจจะมีคู่แล้วอะไรแล้วแต่เขาก็ได้ทำใจเขาก็พยายามที่จะ ออกจากความรู้สึกตรงนั้นนะคะออกจากความรู้สึกตรงนั้นที่มีให้กับคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาแอบปลื้มคุณแต่เขาคิดไปฝ่ายเดียวข้างเดียวคนเดียวนะคะเขาพยายามที่ จะไม่นึกไม่คิดถึงคุณนะคะเขากำลังพยายามอยู่แต่เป็นความพยายามที่มันน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจทำไมมา คุณอาจจะไม่สนใจเขาหรือคุณอาจจะไม่ชอบเขาหรือเขาอาจจะแบบว่าน้อยใจว่าเขาได้แค่แอบปลื้มคุณหรือคุณมีคนในใจอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะเขาได้แต่เดินออกและพยายามที่จะไม่คิดถึงคุณนะอะไรประมาณนี้คิดถึงให้น้อยลงเห็นไหมเขาน้อยใจเห็นไหมคะนะคะแต่เขาก็แข็งกับเราเขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณจะคิดว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันไม่มีคนแอบปลื้มหรอก อะไรประมาณนี้ ฉันก็มีคู่อยู่แล้ว อะไรประมาณนี้มันไม่ใช่เนาะ คนที่เขาแอบปลื้มเขาไม่สนใจว่าเรามีคู่หรือไม่มีคู่ มีคนรักหรือไม่มีคนรัก มีแฟนหรือไม่มีแฟน แต่เขาแค่แอบปลื้ม เป็นความสุขในใจของเขา แต่เขาได้พยายามที่ ถอยออกมา พยายามที่จะไม่คิดถึงคุณ มันเป็นอะไรที่ทรมานนะคะเนาะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะสองไม้เท้าเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานได้ อยู่ที่ทำงานได้นะคะ เขาได้แอบส่อง แอบมอง แอบคิดถึงนะสองไม้เท้านะคะ เขาแอบส่อง แอบมอง แอบปลื้มคุณนะ อาจจะได้พูดคุยกับคุณแหละเนี่ยเห็นไหมเขาได้พูดคุยแต่ในเรื่องการงานนะ ไม่ใช่เรื่องอย่างอื่นนะ ในเรื่องการงาน แล้วเขาก็เลยเก็บไปคิดไปฝันไปแอบปลื้มแอบชอบอะไรประมาณนี้เขาห้ามใจตัวเองไม่ได้ แต่เขาพยายามที่จะ ดึงตัวเองออกมาจากความคิดความรู้สึกตรงนั้นนะคะ เห็นไหมสองไม้เท้าเพื่อนร่วมงาน คู่ลูกค้าคู่ติดต่อเจรจาหรือหุ้นส่วนอะไรประมาณนี้ได้เนี่ยเขาแอบชอบเราแอบปลื้มเรานะคะ อาจมีการคุยกับเราด้วยแต่ไม่ใช่ในเรื่องชู้สาวเป็นแนวเรื่องแบบ ลักษณะที่ ร่วมหุ้นการงานคุยกันเคลียร์กันอะไรประมาณนี้ลูกค้าอะไรได้ประมาณนี้นะคะ นะ อ่ะเดี๋ยวขออีกนะคะพี่ไพอยากบอกเนาะเนี่ยเห็นไหมโอ้ยเนี่ยเห็นไหมถ้าเป็นไปได้เนี่ยเห็นไหมเขาอยากจะ support คุณเขาอยากจะดูแลคุณเลยอะ แต่คุณอาจจะติดอยู่ที่ว่าคุณอาจจะมีใครในใจแล้วไหมอะไรประมาณนี้เขาไม่สามารถที่จะล่วงรู้ในใจของคุณได้ว่าคุณมีใครแล้วหรือเปล่าคุณมีคู่แล้วไหมคุณโสดแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้เขาไม่กล้าพูดเขาไม่กล้าถามคนคนนี้ได้แอบปลื้มแอบรักแอบชอบคุณนะคะเพราะเขาเป็นคิงดาบควีนดาบอะไรประมาณนี้เขาเป็นคนที่แข็งหนักแน่นแอบชอบอยู่ฝ่ายเดียวโดยที่คนอื่นเขาไม่รู้ตัวอะไรประมาณนี้แล้วก็เจ็บคนเดียวนะคะเนี่ยเห็นไหมเขามีความอ่อนไหวนะเขาอยากดูแลนะคะถ้าคุณไม่มีคู่หรือไม่มีแฟนอยู่นะตอนนี้เขาพร้อมที่จะ ดูแลคุณพร้อมจะมอบความรักให้กับคุณเลยนะเห็นไหมคะนะแต่เขาไม่ค่อยเขาจีบใครไม่เป็นได้แต่แอบปลื้มแอบชอบนะคะเขาจีบใครไม่เป็นแต่เรื่องการงานนี่โหเก่งมากโดดเด่นฉลาดหัวเป็นกฎนะคะฉลาดมากต้องบอกว่าฉลาดมากแต่เรื่องความรักไม่โดดเด่นได้แต่แอบปลื้มแอบชอบคนอื่นเขาอยู่นั่นแหละนะคะไม่กล้าพูดกลัวเสียฟอร์มกลัวแบบอกหักกลัวอะไรประมาณนี้เขาพยายามที่จะเดินอกหักอ่ะขออีกหนึ่งใบเห็นไหม The Fool The Fool ร่าเริงสดใสแจ่มใสถ้าเขาได้ดูแลคุณอะไรประมาณนี้เขามีแสงเขามีเสน่ห์ในตัวเองนะเขามีอารมณ์แบบเด็กด้วยนะคล้ายๆเด็กด้วยนะคะในบางอารมณ์ของเขาอะเนาะเนี่ยเขาชอบเราเราเป็นสายเฮฮาเราเป็นสายที่แบบว่าเป็นคนเก่งเป็นคนที่ทำอะไรมักประสบความสำเร็จตัวตนเราอะนะคะแล้ว The Fool ขึ้นมาเนี่ยคือ เขาอยากจะ อยากจะรู้จักให้คุณให้มากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมมีเกณฑ์อยากจะ ถ้าเป็นไปได้ในความคิดความรู้สึกของเขาอยากถ้าคุณไม่มีแฟนไม่มีคู่เนี่ยเขาอยากจะดูแลคุณอยากจะทำในสิ่งที่เขาต้องการ The Fool นะคะทำตามใจของเขาคือเขาพร้อมที่จะ support จะดูแลเอาใจใส่พาคุณไปเที่ยวพาคุณไปทะลุงทะเลอะไรประมาณนี้ใน feel แบบเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้ถ้าได้คบกันแต่เขาก็ได้แค่คิดนะแค่แอบปลื้มเขามโนของเขาไปเองนะคะ นะแต่เขาไม่กล้าที่จะ ไปล่วงล้ำในใจของคุณนะก็แค่มโนแค่คิดอะไรประมาณนี้นะคะถ้าในตัวของเขาแล้วเขาเป็นคนที่ขี้น้อยใจนะดูภายนอกอาจจะเข้มแข็งเป็นคนฉลาดหัวเป็นกรดแล้วก็ ควีนดาบขึ้นมาเป็นคนที่เข้มแข็งเป็นคนที่ดูดุภายนอกอย่างที่พี่นุ้ยบอกไปแต่ในใจลึกๆเขาเป็นคนขี้ใจน้อยขี้อ่อนไหวนะคะ เห็นไหมเนี่ย นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่เป็นหัวหน้าเจ้านายได้นะคะที่แอบปลื้มเราถ้าเราเป็นผู้ชายนะแต่ถ้าเกิดว่า เราเป็นผู้หญิงคนในที่ทำงานจะต้องเป็นคนที่มี หน้าที่การงานที่ดีหรืออะไรประมาณนี้นะที่แอบปลื้มแอบชอบเราเนี่ยเขามีความสุขเขาอยู่ใกล้เราเขาบอกเขามีความสุขนะแต่เขาพูดออกมาไม่ได้ไงเขาได้แค่แอบนะทุกคนต้องเข้าใจนะคำว่าแอบคิดแอบปลื้มแอบชอบเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาแอบอะไรคือเขาเก็บความรู้สึกเก่งมาก คนคนนี้นะคะเขาอยากอยู่ใกล้กับคุณน่ะนะคะเขาหาโอกาสที่จะได้คุยเคลียร์หรือเอาเรื่องอื่นมาบังหน้าอะไรประมาณนี้ นะเพื่อจะได้ติดต่อเพื่อจะได้คุยกับคุณอาจจะเอาเรื่องงานมาบังหน้าก็ได้นะคะไพ่ไม้เท้าขึ้นมานี่คือคนเก่งคนขยันอะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเขาได้แต่แอบปลื้มแอบชอบคุณน่ะก้าวดาบขึ้นมาคือความรู้สึกที่ทรมาน นะคะมันทรมานมันเป็นอะไรที่โอ้โหทรมานมากๆนะคะเครียดนะก้าวดาบขึ้นมา ไม่สมหวังอะไรประมาณนี้คิดเยอะเครียดคิดถึงแต่เรื่องคุณนอนไม่หลับเห็นไหมก้าวดาบมันเหมือนอะไรที่ทำร้ายจิตใจเขาเวลากลางคืนนะเขาจะคิดเอาเก็บคุณไปฝันเอาคุณไปจินตนาการในทางที่ดีนะไม่ใช่ในเรื่องอื่นนะก้าวดาบขึ้นมาเนี่ยนะคะแต่มันเป็นไปไม่ได้อะไรประมาณนี้ในความรู้สึกของเขาเห็นไหมเขาได้แต่ปิดตาแล้วก็ได้ก้มหน้าแต่พอเจอหน้าคุณเขาก็ปกติ นะเขาก็ปกตินะคะเขาก็จะเป็นในช่วงเวลาที่เขาอยู่คนเดียวนะคะเนี่ยเนาะเขาแอบปลื้มแอบชอบเราอยู่ นะคะ เนี่ยเราเป็นคนที่มีเสน่ห์ เรามักมีแรงดึงดูดกับเพศตรงข้ามเอาว่าบอกพูดง่ายๆว่าถ้าผู้ชายก็ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปพี่นุ้ยนะคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดกับเพศตรงข้ามอะนะคะแล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็จะมีแรงดึงดูดกับเพศตรงข้ามเหมือนกันนะคะคุณมักมีคนแอบปลื้มแอบชอบคุณน่ะบางครั้งคุณไม่รู้ตัวด้วยนะคะเขาได้แต่แอบชอบ เนาะแอบปลื้มคุณนะคะ แล้วถ้าเกิดว่า ขออีกหนึ่งใบเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันไม่สมหวังกับเขาเขาเหนื่อยเขาต้องการแบบ คือเขาคิดแล้วเขาก็เหนื่อยขึ้นมาเหนื่อยใจขึ้นมามันเหมือนมีอุปสรรคในความรักหรือสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาเขารักใครแล้วมันไม่ได้สมหวังอะไรประมาณนี้เห็นไหมมันไม่สมหวังไม่สมหวังในความรักคือคนคนนี้นะ ก็บอกแล้วไงว่าการงานเก่งโดดเด่นทุกอย่างแต่ความรักมันเป็นคนเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะรักใครเป็นคนที่มีความนิ่งเป็นคนที่เข้าจีบใครก่อนไม่เป็นได้แต่แอบปลื้มแอบชอบเห็นไหมเห็นไหมนะคะสี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงความเหน็ดเหนื่อยความเบื่อหน่ายความเซ็งความท้ออะไรประมาณนี้สิ่งที่มัน สิ่งที่รักไม่ได้สิ่งที่บางครั้งเนี่ยนะ คนคนนี้เขามีคนเข้ามาชอบเยอะนะแต่เขาไม่ชอบเขาแอบปลื้มเราอะเห็นไหม เนี่ยเขาเป็นคนช่างเลือกด้วยนะคะคนช่างเลือกแต่เขามาปลื้มคุณน่ะ เขามาปลื้มคุณเห็นไหม ที่ได้ไม่ที่เลือกไม่ได้อะไรที่รักไม่ได้ที่ได้ไม่ได้รักอะไรประมาณนี้นะคะตัวเขาว่าเห็นไหมนะคะคุณไปทำยังไงให้เขาหลงรักเนาะหลงปลื้มคุณนะ นะคะมีคนหลายคนเข้ามาชอบเขาแต่เขาไม่ชอบนะคะแต่เขาไปชอบกับคนที่ ไปปลื้มกับคนที่อาจไม่ชอบเขาอะไรประมาณนี้ นะคะเนี่ยเห็นไหม เขายังยึดติดกับตรงนี้แต่เขาก็พยายามนะพยายามที่จะไม่ให้ความรู้สึกของเขาเกินเลยอะไรประมาณนี้พยายามที่จะทำแบบว่า จะทำใจให้เข้มแข็งพยายามที่จะลืมคุณพยายามที่จะไม่ปลื้มเวลาที่อยู่ใกล้คุณอะไรประมาณนี้นะคะเขาพยายามอยู่นะเขาทรมานนะเขาเหนื่อยใจนะคะไพ่อยากบอกอะไรขออีกหนึ่งใบนะคะ เนี่ยเห็นไหม Devil ขึ้นมาเนี่ย และบางครั้งนะคนที่แอบปลื้มคุณเขาก็อาจมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะหรือคุณก็มีครอบครัวแล้วก็ได้หรือคุณมีคู่แล้วก็ได้หรือเขามีคู่แล้วก็ได้เนี่ยเขาแอบปลื้มคุณน่ะเขาไม่ปล่อยไม่วางมือเขาพยายามและพยายามอีกที่จะไม่นึกไม่คิดออกจากความรู้สึกตรงนี้ไปให้ได้แต่เขาก็พยายามแบบสุดๆแล้วแต่มันไม่ได้เห็นไหมนะคะDevil ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นกิเลสมันเป็นอะไรที่ถ้าอยู่ใกล้คุณแล้วมันดึงดูดเขามากๆนะคะดึงดูดมากๆนะคะตรงนี้นะต้องบอกเลยนะคะ Devil ขึ้นมาเนี่ยคือเขาลุ่มหลงเขาหลงเสน่ห์คุณเขาแอบปลื้มคุณแล้วอย่างหนักเลยนะคะแบบหนักๆเลยเนี่ยถ้าเขาไม่มีคู่ก็ต้องเรามีคู่แล้วนะคะเนาะตรงนี้นะคะแล้วแอบปลื้มมากถ้าเราไม่มีคู่คนมีคู่ก็ต้องมาแอบปลื้มเราหรือ ถ้าเรามีคู่แล้วคนไม่มีคู่ก็แอบปลื้มเราอะไรประมาณนี้ที่พี่นุ้ยบอกไปนะคะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปเนาะเขาก็ต้องได้แอบต่อไปแอบปลื้มแอบชอบแอบอะไรเราอย่างเงี้ยโดยที่บางครั้งเราไม่รู้ตัวเลยว่าเขาแอบชอบเรานะคะ ยังไงแล้วเนาะคลิปนี้นะถ้าใคร ข้องใจยังไงให้ดูคลิปนี้นะว่ามันตรงกับเราไหมหรือเรามี sixth sense มีลางสังหรณ์อะไรที่เกี่ยวกับณตรงนี้ไหมนะมีแนวโน้มว่ามองหน้าเขามองหน้าคนนั้นคนนี้เหมือนเขามีความรู้สึกคิดกับเราอย่างนู้นอย่างนี้บางคนอาจมีนะแต่ว่า ไม่พยายามที่จะไม่ไปคิดถึงตรงนั้นไงแต่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเขาชอบเราไหมเหมือนเขาสนใจเราไหมอะไรประมาณนี้แล้วพออีกอย่างก็บอกว่าคงไม่ใช่หรอกอะไรประมาณนี้เราคงคิดไปเองตรงนั้นก็คือเซนส์ของคุณนะคะแล้วมันก็ได้เปิดออกมาหมดเลยว่ามันใช่ นะคะมันใช่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะยังไงแล้วพี่นุ้ยก็ ดูให้หมดแล้วนะคะเนาะเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะที่พี่นุ้ยทำไปใครชอบยังไงกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามพี่นุ้ยไว้นะกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นุ้ยในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะยังไงแล้วคลิปนี้วันนี้พี่นุ้ยได้จบไปเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ